สวัสดีครับผมยินดีรับสู่ ซี จี คอมกูกาในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมในตำนานที่ชื่อว่า Bartender The Right Mix นะครับผมวันนี้ ถ้าใครจำได้นะเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากในตอนอยู่ชั้นประถมนะ ตอนนี้ผมมาลองเปิดเปิดเล่นดูในเว็บ แล้วก็ผมเพิ่งมารู้ว่าเกมนี้เนี่ย มันมีฉากจบที่หลายแบบมาก ซึ่งเมื่อก่อนผมเล่นน่ะผมเล่นผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าผมอ่าแบบจบไปได้กี่แบบนะ ถ้าที่ผมจำได้มีหนึ่งก็คือระเบิด แล้วก็เอาอ่าไอ้น้ำหนักตกใส่หัว กินแล้วตายพ่นไฟ แล้วก็สลบประมาณนี้ก็นับได้ประมาณห้านะครับผม ก็เรามาดูจริงๆแล้วนะครับ ก็ดูแล้วมันจะมีฉากจบประมาณ สิบแบบเลยนะครับ ถ้าที่ผมไปดูมานะ มันมีแต่ละแบบเนี่ยก็มีสูตรเป็นของตัวเองนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูว่า มันมีทั้งสิบแบบเนี่ยจบแบบไหนกันบ้าง แล้วทุกๆคนเนี่ยเคยจบกันแบบไหนบ้าง เราก็มาดูกันนะครับ ก็สูตรทั้งหมดนี้นี่ผมไม่ได้เป็นคนคิดเองนะ ผมผมไปดูมาจาก walkthrough นะผม แล้วก็เอามาทำในในคลิปนี้นะ อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อยนะฮะโอเค let's mix ก็มาเจอกับอ่าบาร์เทนเดอร์หน้าตาน่าคุ้นๆนะครับผม เมื่อก่อนนี้ก็เล่นในห้องนะ แอบเล่น เป็นเกมแฟลชที่ต้องเล่นในเว็บนะฮะ ก็เจอในสนุกกระปุก วาย แปด หรือว่าเยนตาโฟอะไรพวกนี้ โอเค มา เรามาดูกันแรกครับผมกับ Too Much Shaking นะผมเป็นฉากจบอันแรก เงื่อนไขก็คือทำไงก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ นิดนึงหรือเยอะๆ แล้วก็เขย่า อ่าห้ามหยุดนะฮะ แล้วก็ห้ามหยุดด้วย จบแบบแรก นี่มัน น้ำแข็งหรือไนโตรกลีเซอรีนครับเนี่ย อ่ะครับผม จบแบบแรกผ่านไปแล้ว นี่มันเป็น Cocktail นะ ไม่ใช่มิลเชคแหม ก็ศูนย์คะแนนครับผม มาเราลอง แก้ตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะต่อไปก็จะเป็นการจบแบบ ชื่อว่า sixteen Tons ก็คืออ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ ใส่จีนอย่างเดียวเลยตอนนี้ ตามสูตรที่เขาว่านะ อย่างเดียวนะเขย่า เพียวๆเลย ครับก็ตามนี้เลยครับผม sixteen ตัน โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาลองทำเอ่อ Happy Have a Happy Afterlife นะครับผมก็วิธีการชงก็คือใส่เตกิล่า เวอร์มอน แล้วก็โทนิกนะครับผมตามสูตร มาเตกิล่าก่อนครับ ประมาณนี้เนาะ เวอร์มอน เวอร์เมาเวอร์เมาเออไม่ใช่เวอร์มอน <laughs> เติมเข้าไป แล้วก็ที่เหลือเป็นโทนิกครับ ใส่ให้เต็มไปเลย ดื่มไปแล้ว เป็นไง ฮึ เอ้า ติดพิษ ลาก่อน คือสวรรค์ไปแล้วนะ <laughs> ก็ Happy Afterlife นะผมตามสูตรของเขาเลยนะฮะ อันต่อไปก็คือ Lethal Drinking นะ ก็คือแบบกินปุ๊บตายปั๊บเลยนะ ใส่วอดก้าก่อน นิดหนึ่ง ต่อไปเซมบูก้า อยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วก็ใส่น้ำส้ม <laughs> เข้าไป เอาให้เต็มไปเลยนะ โอเค เขย่าครับ ไม่ต้องนานเนาะ ดื่มเข้าไป อือ รู้สึกแปลกๆ ขยับร่างกายไม่ได้ ตายครับ ก็ ก็อยากขอบอกเลยนะว่าเครื่องดื่มนี้ทำได้ดีมาก แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือน มันไม่เหมือน มันแค่ไม่ใช่น้ำแคนเบอรี่เฉยอะถ้านึกๆดูแล้วนะ ก็คะแนนประมาณ สี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผม ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่ว่ากินปุ๊บตายปั๊บเลยนะ ถือว่าจบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มาฮะ ต่อไปครับผม เราจะมาลองกับอีกฉากจบหนึ่งนะ ที่ชื่อว่า My Tummy Doesn't Feel Good ก็คือท้องของฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะ เรามาเริ่มกันเลยครับ โดยการใส่ส่วนผสมแรกก็คือ นี่ครับ ใส่สีเขียวก่อน Crème de Mon de Menthe Crème de Cacao น่าจะเรียกว่าโกโก้นะ ก็ใครใครรู้ศัพท์แล้วก็ผมอ่านออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เมื่อก่อนเรียกน้ำปลา แต่มันไม่ใช่นะ แล้วก็ Cointreau แล้วก็วิสกี้นะ วิสกี้ โอเคเขย่าครับผม เขย่าเขย่าตึ๊ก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  และ ขาดไม่ได้ครับมะนาว สับกันสับมันมาก คือเมื่อก่อนผมไม่รู้เลยว่า ไอ้เครื่องดื่มเนี่ยไอ้เกมเนี่ยมันมันมันสับมะนาวได้ด้วยนะ ฮึหน้าเขียวเราเป็น The Mask อ้วกแตกเลยนะ ก็อันนี้นะครับ กินปุ๊บอ้วกแตกเลยนะฮะ คะแนนนี้ค่อนข้างต่ำนะต่ำถ้าเราเทียบกับที่ผ่านมานะฮะ โอเคครับต่อไปครับผมเราจะมาอยู่ในฉากจบที่ชื่อว่า A Little More Ice นะฮะสูตรก็คือโทนิก แล้วก็จินนะ ประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะ จากนั้นใส่น้ำแข็งครับ ใส่ไปสองก้อนเลยนะน้ำแข็งเนี่ย โอเคอย่าเขย่านานเดี๋ยวระเบิด ชอบเสียงสับมะนาวมากเลยเนี่ยบอกเลย เพราะนะเพราะมาก มาดูกันนะมาดูกัน เออเผ็ดจังเลย พ่นไฟเลยทีเดียวนะ นี่ขนาดใส่น้ำแข็งไปสองก้อนนี่ยังเผ็ดได้ขนาดนี้เลยเนี่ยนะ ก็ โอ้ปากนี่คือเดือดดาลมากนะ ปากมันเดือดกับหัวฉันมากเลยเนี่ยเนี่ยเป็นความผิดนายชัดเลยเนี่ยคราวหน้าขอน้ำแข็งเยอะๆหน่อยนะ สองก้อน พ่นไฟขนาดนี้ โอเคครับต่อไปครับผมเราก็มาดูกันนะครับว่า ฉากจบต่อไปจะเป็นยังไง ไปครับ มาครับตอนนี้ เรามาดูฉากจบต่อไป สูตรของเราก็มีวอดก้า ซัมมูก้านะ แล้วก็โทนิกนะโทนิก ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็จีน หลังจากนั้นก็น้ำมะนาวครับผมใส่ให้เต็ม เขย่าก่อนดื่ม ใส่มะนาวเพื่อความอร่อย อืม มองซ้าย มองขวา เป็นไงครับ อืม ใช้ได้ อ่าแสดงว่าอร่อยนะ นี่ครับผม surprisingly adequate ก็คือแบบ โอ้ ใช้ได้นะเนี่ย คะแนนต้อง หกพันห้าร้อย เลยนะ อันนี้เป็นหนึ่งในฉากจบที่ดีมากนะ แล้วก็เป็นฉากจบที่ผมไม่ค่อยได้เห็นเลย ในตอนเล่นสมัยเด็กๆนะ ก็ต่อไปนะ จะเป็นยังไงเรามาดูกัน จะเป็นฉากจบที่ทุกคนคุ้นหรือเปล่า เรามาดูกันนะฮะ สูตรต่อไป ตามมาก่อนด้วยวอดก้านะครับวอดก้าไม่ต้องเยอะประมาณนี้พอ แต่ถ้าในความเป็นจริงก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็แซมบุก้านะแซมบุก้าอยู่ใกล้ๆกันเลย สักครึ่งหนึ่งพอนะ แล้วจากนั้นปุ๊บใส่น้ำอ่า passion fruit นะ ที่ว่าน้ำสับปะรดนะผม passion fruit แปลว่าสับปะรดนะ ไปให้เต็มเลยเขย่าครับ ผมไม่รู้กันว่าวอดก้ากับสับปะรดจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่จากใจเลยผมเคยเอาวอดก้าผสมกับส้มรสชาติเหี้ยมาก โอเคครับเทเข้าไป มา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 ดื่ม กระดกอึวู้ถือว่าเป็นฉากจบที่ผมเคยเจอเมื่อก่อนนะผมเป็นฉากจบเป็นฉากจบที่ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าไม่ไม่ดีเท่าเมื่อกี้ อันนี้ตัวละครจะบอกว่าพี่บาร์เทนเดอร์เรานะเขาจะบอกว่าเออรู้สึกมันเหมือนกับว่ามีงานเลี้ยงน่าเบื่อน่าเบื่ออยู่ในปากเลยคราวหน้าขอวอดก้าเยอะหน่อยสิคะแนนก็ ห้าพันเจ็ดร้อย นะถือว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะโอเคต่อไปครับผมเรามาดูกันว่าจะจบแบบไหนนะโอเคฉากจบนี้ก่อนอื่นเลยใส่วอดก้าประมาณนี้นะต่อไปซัมบุก้าประมาณครึ่งหนึ่งถ้าจำไม่ผิดอืมแล้วก็จีนอีกนิดหน่อยนะที่เหลืออ่าเป็นอ่าเดี๋ยวนะนี่ปะไม่ใช่ triple sec เป็นอ่าอะไรนะเป็นอ่าเออ triple sec ถูกละใส่มะนาวเพื่อความอร่อยผมเป็นคนที่กินอะไรต้องใส่มะนาวด้วยนะ <laughs> ติดมะนาวอ่ามียักษ์คิ้ว เลือดชาวร็อกมันขึ้นเลยทีเดียวนะแม่งโคตรร็อกเลยว่ะสุดๆไปเลยนะก็ เจ็ดพันสิบแปด คะแนน ฉากจบนี่ถือว่าเป็นฉากจบที่อ่าเขาเรียกว่าได้ว่า เกือบดีที่สุดของเกมนะครับผม ฉากจบที่ดีที่สุดของเกมจะเป็นยังไง เราไปดูกันครับ โอเคครับนี่ฉากจบที่ดีที่สุดจะเป็นยังไงก่อนอื่นเลยเราหยิบวอดก้าขึ้นมาก่อนครับ วอดก้า แค่นี้พอนะแล้วก็ซัมบูก้านิดหน่อยนะ ที่เหลือ แครนเบอรี่ครับผม ใส่ให้เต็มไปเลยนะ ถ้าใครจำได้นะในฉากจบฉากจบหนึ่งมันบอกไว้ว่า น่าจะใส่เป็นแครนเบอรี่นะนะ เปลี่ยนนะแล้วก็สับมะนาวเพื่อความอร่อยนะ โอ้ โอ้ เข้าออน โอ้ my god นี่มัน เครื่องดื่ม ฟ้าประทาน ชุดทองเลยนะลุง นี่ครับผมนี่คือ ฉากจบที่ดีที่สุดของเกมนี้ครับผมมงจิว วิลาโมจโดก็เป็นสามสิบโอ้โหที่รัก ฉันเป็นความรักเลยที่แบบว่าฉันรักมากเลยก็ประมาณว่า แปดพัน ที่ แปดพันสองร้อยแปดสิบห้า คะแนนนะเป็นคะแนนสูงสุดเท่าที่ผมทำได้มาเลย ก็นี่แหละครับผมคือฉากจบทั้งหมดนะของ เกม Bartender The Right Mix นะเป็นเกม Bartender ในตำนานที่พวกเราเคยเล่นกันมาสมัยเด็กๆนะที่หลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีจริงๆทุกสูตรเนี่ยสามารถปรับได้นิดนึงนะครับผมบางบางทีผมทำตามสูตรอะไรพวกนี้ที่มันกำหนดมาให้เนี่ยมันก็ได้ฉากจบอีกแบบหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ ซี จี คอมกากขอลาไปก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปวันนี้ ซี จี คอมกากขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ วู้ฮู้